เขาบอกว่าลูกสวยรวยทรัพย์ของรับโตพ่อยาพ่อตาตาแม่ยาย
ฮะ
ไม่ใหญ่โง่เหรอไม่ถ้าในผับเราไม่ต้องถึงอะไร
โง่อะไรเงี้ยที่พี่บอกอะ
เออ
ขนาดนั้นน่ะพูดถึงเพราะว่าการที่ออกมาเนี่ยสมมุติคนออกมาเนี่ยไม่มีใครหรอกคืนนี้จะไปออกออกไปหาแม่ให้ลูกไม่มีอ่ะ
อืม
คือออกมาเที่ยวกันแล้วก็มาดูแต่ว่าถ้าเกิดระหว่างคบกันไปสักพักหนึ่งเออนิสัยดี
อาจจะ
อืม
เขาไม่ได้เป็นคนเขาไม่ได้เป็นคนเที่ยวมากนะวันนั้นเขาแค่มาฉลองอะไรวันหนึ่งแล้วก็
เป็นแม่ของลูกได้ อ๋อ
ทำงานทำการ
ใช่
อืม
อ่าหรือถ้าเรียนก็เรียนเก่งอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆพอเช็คเอ่อเข้ากันได้มันก็ไปต่อ
เพราะอย่างที่กิ๊กบอกนะฮะผับเนี่ยเขาดีไซน์เพื่อให้คนมาเจอกันโดยง่าย
มาเจอกัน อืม
ถ้าเราไม่มีสถานที่อย่างนี้กว่าจะคุยกว่าจะ make connection กันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ
อืม มาบุญครองเงี้ยเหรอสยามเงี้ยเหรอ
อาจจะไปเจอทูบัตเตมีอะไรกันอย่างเงี้ยวิ่งวิ่งกันแล้วมา
เพราะ
มันลำบาก
เจอกัน ไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้
สวนลุมไหวไหมสวนลุม
พายเรือพายเรือ
กำลังกำลังสับสับสับเสื้อสวยนะครับเหรออะไรเงี้ยมันก็มันไม่เข้าอ่ะ
ไม่ไหวอะส่วน เพราะอย่างห้างอย่างไอสถานที่กลางวันเนี่ยถ้าเดินชนเข้าไปจริงๆอะลำบากมากๆเลยแล้วเขาก็ไม่อยากคุยกับเราใช่
ลำบากไปหลายนั่นดูหมาแก่นั่นหมาแก่มาก
เออเออฟอร์มหมาแก่นะไม่
อืมแต่ว่าอย่าง
หมาแก่
ได้
เงี้ยคือเขาก็ตั้งใจแต่งตัวมาให้เราคุยถูกป่ะ
เกิน อ่
อืมเออ
เราก็ตั้งใจแต่งตัวมาคุยกับเขา
า
ทุกคนพร้อมผู้หญิงพร้อมผู้ชายพร้อมสถานที่
ใช่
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 อำนวย
ใช
ใช่
่
เสียงดังด้วยไงจะได้คุยกันใกล้ๆเช็คกลิ่นต่อ
อ่า
อ่
อ่
อ่า
า
า
อ้าวแล้วพี่คิดว่าได้คุยแล้วได้ทำความรู้จักแล้วอะไรที่พี่คิดว่าเนี่ยแหละจีบติดแล้วมันต้องแบบ การมีเซ็กซ์หรือเปล่าที่ถึงบอกว่า
ถ้าผู้ชายจะนับก็น่าจะ
อ๋อใช่ใช่
ใช่แล้ว
<coughs> จะจะว่ามีเซ็กส์กันแล้ว
ใช่ถ้าแบบ ติดแล้วใช่ไหม
ติดแล้วไง
ติดแล้ว
ติดแล้วแบบว่ามีสิทธิ์ที่จะโทรไปด่าไปโวยไปวายอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ แต่ก่อนหน้านี้ถ้ายังไม่มีอะไรกัน
เอาไม่ได้
ใช่
ถือโวยวายก็ได้
งั้นอย่างนี้ผู้หญิงควรจะเออรักษาความ สาวของตัวเองไว้ให้นานที่สุดดีไหมพี่เพื่อให้โปรโมชั่นนี้ไม่เปลี่ยนแปลงไป
จนจนมั่นใจมากๆนะฮะ
อ่า
จิ๊บกับกี้ขอย้ำตรงนี้เรื่องเรื่องเรื่องที่ผู้หญิงจะยอมเนี่ย
อ่า
อืม
คือ โอเคถ้าไม่ยอมแล้วเขาไม่ยอมเป็นแฟนด้วย
อืม
ถ้าเกิดว่าคนนี้ไม่ใช่ Mister Right จริงๆก็ไม่แนะนำให้ทำอะไร
อ่า ถ้าไม่มีอะไรกันไม่ยอมอะไรเงี้ยถ้าผู้ชายจะลงแดงตาย
ก็ช่างช่างมันดิถ้าเกิดมันทนไม่ได้ขนาดนี้แต่ว่าเข้าใจไหมเพราะเรื่องเรื่องนี้สำหรับผู้หญิงเชื่อว่าเป็นเรื่องค่อนข้างใหญ่อะแต่ของ
ช่างมันดิ
อ่า
เราเนี่ยบางทีแบบผู้ชายหลายๆคนก็เฮ้ยใส่ไปก่อน
อืม คือผู้ชายผู้ชายที่จะมาผู้ชายที่มาหลอกฟันกับผู้ชายจริงใจตอนแรกนี่นะเหมือนกันเดี้ย
อ่า เหมือนกันเดีย <laughs> เหมือนกันเดีย
เฮ้ยมันแยกกันไม่ถูกไม่ออกเลยเหรอพี่
เดี้ย ผู้ชายยังไม่รู้เลย
ว่าว่าตัวเองรู้สึกยังไงกันแน่
บางที เออรู้สึกบางทีรู้สึกรักรู้สึกหลงไหลแต่พอผ่านไปสัก
อืม อืม
พอได้ปุ๊บ
เออสามสี่ทีเอ้ยเปลี่ยนละ
ไม่ พี่คิดไปดีเลย
เออ
เออมันมันเริ่มสติเริ่มกลับมาแล้ว
เริ่มมา
ดังนั้นผู้หญิงจะเข้าใจว่าเวลาผู้ชายที่มาหลอกอะไรตัวเองเนี่ยบางทีจะมาทีเดียวแล้วไปไม่จริงนะ
ใช่
อ่า
หลายทีหลายทีหลายที
ผู้ชายหลอกหลอกประมาณเดือนหนึ่ง
ใช่
เหรอ
อืมคือมัน
แล้วลายจะออก
ละลายออกมันหลอก
เหรอ
เพราะเพราะเพราะไอ้ไลน์เนี่ยนะคือจริงๆก็ไม่ใช่เป็นความผิดของผู้ชายแต่ว่าในการ
กินกินจนหมดเลย
มีอะไรกันครั้งแรกเนี่ยคือการยึดพื้นที่
อ่า
เรายึดพื้นที่นี้แล้วตุ้มแล้วคราวนี้ก็
เข้าสมรภูมิได้แล้ว
คราวนี้ก็ลองเขาเรียกว่าอะไร landscape ดูว่าอ่
อ่
อ่
าพื้น
า
า
ที่ที่เราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เกิดอะไรขึ้น
สำรวจเริ่มสำรวจ
ใช่พอเดือนหนึ่งพื้นที่ไม่ไหวแห้งแล้งไปหน่อย
ไม่ไหวทำให้มาค้าไม่ขึ้น
แห้งแล้งไปหน่อย
<laughs> เลิก
พื้นที่แตกระแหง
ใช่
อ่า
อืม
ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น
ไม่ได้ โอ้ย
<laughs> เพราะฉะนั้นคราวนี้เนี่ยไอการที่แบบเราจะลงไปที่พื้นที่แล้วเรา ภูมิใจพร้อมที่จะสร้างรกรากบนพื้นที่เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายไงฮะ
อ่าฮะ
อืม
สำหรับผู้ชายสำหรับผู้หญิงก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นแบบถ้าผู้หญิงดูแล้วจงดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกไว้เถอะ
คือ
ดูยังไงอะ
อย่าไปยอมง่าย
รักคืออะไร รักคืออะไร